สวัสดีครับ สวัสดีสหายนักลงทุนสปอยก่อนเตะทุกท่านเลยนะครับ วันนี้จอห์นก็มีทัศนะฟุตบอลนะครับมาพรีวิวให้กัน สี่ คู่เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ ซึ่งก็วันนี้โปรแกรมการแข่งขันอาจจะมีเยอะแยะเลยทีเดียวนะครับ โดยกระแสวันนี้ก็จะเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ แล้วก็วันนี้กัลโช่ซีเรียอาก็มีเตะเป็นนัดแรกด้วยนะครับ ซึ่งจอห์นก็เลือกมาหนึ่งคู่นะครับนะเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ วันนี้ว่า แนวทางจะเป็นยังไงนะครับนะก็สำหรับใครเนี่ยที่สนใจอยากจะได้อยากจะเข้ามารับแนวทางเพิ่มเติมนะหรือว่าอยากจะเข้ามาสอบถามคู่อื่นๆนะครับสามารถเพิ่มเพื่อนจอนในแอปสีเขียวนะผมทักกันเข้ามาได้เลยนะครับนะส่วนผลงานเมื่อคืนที่ผ่านมานี่ก็ ต้องต้องบอกว่าถ้าใครได้ดูคลิปของจอเมื่อวานนะถือว่าก็น่าจะเป็นแนวทางนะครับผมได้ลืมตาอ้าปากได้นะครับสำหรับ Nottingham Forest เมื่อวานก็ที่วิเคราะห์ไปก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะฮะก็เบียดชนะได้สองต่อหนึ่งนะฮะก็เรียกได้ว่าฉิวเฉียดเลยทีเดียวนะครับเกือบจบเสมอแล้วนะครับก็ได้นาทีสุดท้ายทีเดียวนะครับสำหรับ Forest เมื่อคืนนะฮะก็เป็นทางด้านของอ่าคริสวูดนะครับฮีโร่ของเรานะฮะนะก็ซัดประตูให้กับเจ้าบ้านขึ้นนำไปด้วยสกอร์ สองหนึ่ง นะครับทำให้นาบอลเราสดชื่นไปนะครับส่วนคู่ที่สองครับมายอร์ก้าครับโอ้โหนะครับไม่มาตามนัดนะครับก็โดนทางด้านของบียาร์เอลเบียดชนะไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ นะครับสำหรับมายอร์ก้าเองนะครับส่วนสกอร์ต่ำนะครับก็ทำเงินไปนะครับสำหรับมายอร์ก้านะครับส่วนคู่ที่สามครับคู่นี้นะฮะจอห์นให้มองไปทางด้านของสกอร์สูงนะครับเชื่อว่าเวสต์บอมเนี่ยน่าจะมีอย่างน้อยประตูหนึ่งนะครับก็เป็นอย่างนั้นจริงๆแต่ก็ไม่ถึงฝันนะครับแต่ก็หน้าบอลจอห์นให้ลองไปทางด้านของเวสต์บอมเนี่ยก็ทำเงินไปนะครับสำหรับบอลรอง นะฮะส่วนตัวนั้น ยี่สิบ เค นะครับไม่ผิดหวังจริงๆสำหรับโบคาจูเนียร์ชั่วโมงนี้ฮะก็เอาชนะทางด้านของพาเทนเซ่ไปด้วยสกอร์สามต่อหนึ่งนะครับก็กินเต็มไปนะครับสำหรับคู่นี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับส่วนแนวทางในกลุ่มเมื่อวานนะครับก็อย่างที่บอกครับน่าเสียดายครับสเต็ปสามของเรา นะครับก็ผิดพลาดตัวเดียวเองนะครับก็เป็นทางด้านของมายอร์ก้านั่นแหละนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าพาคว่ำเลยทีเดียวนะตัวเดียวพาคว่ำเลยนะครับส่วนตัวนั้น ยี่สิบ เค ยังทำเงินเหมือนเดิมก็เรียกได้ว่าตัวนั้นของจอเนี่ยแตกมาแปดวันติดแล้วนะครับก็สำหรับใครที่อยากจะเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะหรือว่าสนใจที่จะเข้ามา ตามนะครับชุดโครงการสามหรือว่าตัวเน้นอื่นๆของจอนะครับนะแล้วก็รวมไปถึงบอลสดในกลุ่มนะครับซึ่งวันนี้ในกลุ่มเราก็เรียกได้ว่าพาสดชื่นกันตั้งแต่เช้าเลยทีเดียวนะสำหรับบอลสดนะครับแล้วก็ยังมีแนวทางอีกเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับ เพื่อนๆในครอบครัวของเรานะครับอันนี้ก็เป็นสมาชิกในกลุ่มนะครับ วี ห้า นะส่วนหนึ่งนะครับนะแต่ก็ยังดีครับเมื่อวาน นะครับน่าเสียดายที่ไปโดน บี จี ปทุมนะครับก็เจ็บไปเยอะเหมือนกันนะสำหรับ บี จี ปทุมเมื่อวานนะครับตัวเดียวเลยนะแต่ก็ยังดีได้ตัวอื่นๆมานะสำหรับบอลสด นะครับนะก็สดชื่นกันไปครับนะสำหรับบอลสดเมื่อคืนนะครับก็ใครอยากจะเข้ามาลุ้นมาเชียร์บอลสดไปด้วยกันนะสามารถแอดไลน์แล้วทักกันเข้ามาได้เลยครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับซึ่งจอห์นก็มีกิจกรรมให้ร่วมสนุกอีกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับคนที่อ่าสำหรับสมาชิก ในครอบครัวสดชื่นของเรานะครับนะก็วันนี้ก็ไม่เสียเวลานะครับเราไปดูกันที่คู่แรกของค่ำคืนนี้กันเลยดีกว่านะครับผมที่จะมาวิเคราะห์กันในวันนี้นะครับเวลาห้าทุ่มครึ่งครับเป็นคู่บิ๊กแมตช์นะครับนะประจำ ศึกพรีเมียร์ลีกคืนนี้เลยก็ว่าได้นะครับสเปอร์ครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ต้องบอกว่าสเปอร์เนี่ยนัดแรกนะครับใน พรีเมียร์ลีกนะครับก็เสมอกับทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดนะฮะมาด้วยสกอร์สองประตูต่อสองนะครับก็ทำให้แบ่งแต้มกันไปนะครับก็ต้องบอกว่านัดนั้นเนี่ยสเปอร์เนี่ยก็ยังมีจุดที่อาจจะต้องปรับกันอีกเยอะเลยนะผมโดยเฉพาะเกมรับของสเปอร์นะครับซึ่งห้าเกมที่ผ่านมาเนี่ยสเปอร์เนี่ยเสียประตูรวมกันไปแล้วถึงสิบเอ็ดประตูนะครับรวมตั้งแต่ช่วงพรีซีซั่นนะครับต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วงเลยทีเดียว นะครับส่วนทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเกมนัดที่แล้วนะครับก็เอาชนะทางด้านของวูฟแฮมตันนะครับในบ้านของตัวเองด้วยสกอร์หนึ่งต่อศูนย์นะแล้วก็สามารถเก็บสามแต้มมาได้ในนัดแรกนะครับ นะก็ถือว่าภาพรวมของแมนยูเนี่ยก็อาจจะยังคง ทำได้ดีกว่านะครับก็ยังขึ้นชื่อนะครับนะในทีมที่ อ่าค่อนข้างที่จะต้องบอกว่า วันนี้แมนยูมาเยือนเนี่ยนะครับซึ่งถ้าเราไปดูฟอร์มของ ทั้งสองทีมนะผมที่เจอกันเนี่ยนะครับเหมือนว่าทางด้านของสเปอร์เนี่ย นะครับ จะเป็นทีมที่ค่อนข้างแพ้ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่พอสมควรนะจากสถิติการเจอกันต้องบอกว่าสิบครั้งที่คู่นี้เจอกันมาเนี่ยสเปอร์แพ้แมนยูไปถึงเจ็ดครั้งนะครับแล้วก็มีเสมอกันสองเกมนะครับแล้วก็ชนะเกมหนึ่งนะผมซึ่งเกมที่ชนะแมนยูได้เนี่ยเมื่อปีสองพันยี่สิบนะสเปอร์ถล่มแมนยูเนี่ยหกประตูต่อหนึ่งเลยนะครับผมยุคนั้นนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยสเปอร์ไม่เคยเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เลยแม้แต่นัดเดียวนะครับก็เบียดเบียดนะส่วนสถิติการเจอกันล่าสุดเนี่ยนะผมก็ เสมอกันไปสองต่อสองครับแมนเชสเตอร์มาเยือนนะครับก็ต้องบอกว่าสเปอร์เนี่ยเวลาเจอกับแมนยูเนี่ยไม่ค่อยทำเงินเลย นะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยตลาดให้ทางด้านของแมนยูเนี่ยเป็นต่ออยู่เล็กน้อยด้วยนะครับผมที่ตอนแรกเปิดมาเสมอนะครับแล้วก็ตอนนี้เหมือนมีแนวโน้มจะขยับขึ้นไปที่ แมนยูต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้า นะหรือว่าต่อปอนะผมแต่ว่าราคาจ่ายแมนยูเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างล้นเลยทีเดียวนะครับซึ่งถ้ามองเนี่ยถ้าเราถ้าเรามองเนี่ยจอนมองว่าทางด้านของแมนยูเองเนี่ยก็น่าจะน่าเลือกเชียร์มากกว่านะครับซึ่งถ้าเราไปที่เสมอเนี่ยจอนว่าคู่นี้ก็ค่อนข้างมีโอกาสที่อาจจะมีความเป็นไปได้สูงนะครับแต่พอเราไปดูอ่า สกอร์สูงคู่นี้ที่เขาเปิดมาให้นะครับแล้วก็เปิดมาที่ สองจุดเจ็ด นะครับแล้วก็มีแนวโน้มขยับขึ้นไปที่สามลูกเนี่ยฉะนั้นแล้วจอนมองว่าคู่นี้เนี่ยมีโอกาสที่อาจจะมีประตู อ่าอย่างน้อยเนี่ยนะครับ นะ สองถึงสาม ประตูเนี่ยก็มีความเป็นไปได้อยู่นะครับซึ่งอ่าพูลต่างประเทศเนี่ยเขาให้คู่นี้เสมอกันอยู่ที่ประมาณ สามจุดห้า สามจุดหก นะครับซึ่งมันเป็นเรทหน้าบอลที่ต้องบอกว่าวันนี้บอลต่อมีโอกาสที่อาจจะมีความเป็นไปได้ที่อาจจะมา ชนะสูงนะครับฉะนั้นแล้วจอนขอมองหน้าบอลไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วกันครับ นะสำหรับคู่นี้ฮะ นะครับ นะส่วนสกอร์สูงต่ำคู่นี้จอห์นอาจจะยังคงไม่ การันตีนะครับเพราะว่าเพราะว่าวันนี้เนี่ยนะครับมันหน้าบอลมันเปิดมาที่เสมอ นะครับฉะนั้นแล้วจอห์นขอมองว่าคู่นี้มีโอกาสที่อาจจะมีผลเสมอเนี่ยเป็นไปได้สูงเพราะถ้าคู่นี้เสมอกันเนี่ยจอห์นว่าไม่เสมอ ศูนย์ศูนย์ ก็ไม่ก็เสมอ หนึ่งหนึ่ง นะครับส่วนสกอร์สูงต่ำอันนี้เราก็ต้องไปลุ้นนะครับว่ามันจะจบที่สกอร์เท่าไหร่ถ้าเขามองว่าคู่นี้มีผู้ชนะนะครับคู่นี้จอห์นการันตีเลยว่าสกอร์คู่นี้อาจจะมีอย่างน้อย หนึ่งศูนย์ หรือไม่ก็ สองหนึ่ง นะครับนะก็สำหรับสกอร์สูงคู่นี้จอห์นขอไม่แนะนำก่อนดีกว่านะครับแต่ถ้าให้เลือกคู่นี้เนี่ยจอห์นว่าคู่นี้อาจจะมีประตูเกิดขึ้นในช่วง สี่สิบห้า นาทีแรก นะครับขอแนะนำไปที่สูงแรกแล้วกันฮะคู่นี้ นะครับคู่นี้ขอไปกดบอลสดดีกว่านะครับสำหรับสกอร์สูงแรกนะครับส่วนหน้าบอลจอห์นขอเชียร์ทางด้านของแมนยูครับที่วันนี้แมนยูเองเนี่ย นะครับก็น่าจะเบียดชนะได้ นะครับนะส่วนความพร้อมวันนี้ก็ต้องบอกว่า ทั้งสองทีมนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับซึ่งทางด้านของ ของของสเปอร์เนี่ย นะครับก็อย่างที่เราทราบกันดีนะครับตัวเจ็บนี้ก็ยังคงเป็นหน้าเดิมๆนะครับก็อาจจะยังคงใช้ชุดเดิมนะครับจากเกมที่แล้วนะครับส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เช่นเดียวกันนะครับนะก็อาจจะยังคงใช้ชุดเดิมนะครับนะวันนี้มามาคาแรชฟอร์ดก็อาจจะยังคงยืนเป็นหน้าเป้าเหมือนเดิมนะเพราะทางด้านของอ่าฮอยลุนนะครับนะกองหน้าตัวใหม่ที่เพิ่งย้ายมาเนี่ยนะครับก็ยังไม่ฟิต นะครับก็อาจจะยังคงใช้ชุดเดิมครับวันนี้ก็ไม่ก็อาจจะไม่มีการปรับอะไรมากนะครับยังไงก็ขอมองหน้าบอลอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วกันครับสำหรับตัวแรกฮะ ก็สำหรับคู่ที่สองนะครับเราไปดูกันที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเวลาตีสองครับเปิดบ้านต้อนรับมาเยือนของนิวคาสเซิล นะครับซึ่งคู่นี้เนี่ยต้องบอกว่า สถิติการเจอกันเนี่ยนะครับค่อนข้างเป็นทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับที่ค่อนข้างข่มกว่านะครับซึ่งเจอกันล่าสุดเนี่ยฤดูกาลที่แล้วนะครับในบ้านแมนซิตี้เนี่ยแมนซิตี้ก็ถล่มไปด้วยสกอร์สองต่อศูนย์ นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าแมนซิตี้เนี่ยเวลาเล่นในบ้านเนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่งเลยทีเดียวนะครับซึ่งเราย้อนไปดูสถิติในบ้านของแมนซิตี้นะครับผมที่นิวคาสเซิลมาเยือนเนี่ยนะครับต้องบอกว่านิวคาสเซิลเนี่ยไม่เคยสามารถบุกมาเนี่ยนะครับแล้ว เอาชนะแมนซิตี้ในบ้านได้เลยแม้แต่นัดเดียวนะครับผมซึ่งถ้าเราย้อนดูห้าเกมหลังสุดแมนซิตี้ที่เล่นในบ้านนะครับนะ ก็ ล่าสุดก็เอาชนะไป สองศูนย์ นะครับแล้วก็ก่อนหน้านั้นเนี่ยฤดูกาลปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยก็ถล่มไป ห้าศูนย์ เลยทีเดียว นะครับแล้วก็ปี สองพันยี่สิบ ก็เอาชนะไป สองศูนย์ นะครับ นะก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับแมนซิตี้วันนี้ นะครับส่วนสถิติผลงานที่ผ่านมานะครับตั้งแต่ช่วง พรีซีซั่นนะครับรวมไปถึงฤดูกาลที่แล้ว สิบ เกมหลังสุดของแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ยังคงรักษามาตรฐานได้ดี นะครับเกมล่าสุดครับอาจจะไม่ทำเงินนะครับสำหรับนักลงทุนอย่างเรานะครับนะก็เสมอกับเซบีย่าไปกันไปที่ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับผมใน เก้าสิบ นาที แต่สุดท้ายแมนซิตี้ก็คว้าแชมป์ซูเปอร์คัพมาได้ นะครับส่วนเกมแรกนะครับในลีกนะครับพวกเขาก็เอาชนะทางด้านของเบอร์ลี่มาได้ด้วยสกอร์ สามศูนย์ นะครับแล้วก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับนะสำหรับแมนซิตี้และวันนี้กลับมาเล่นในบ้านจอห์นเชื่อว่า ก็น่าจะ เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่แมนซิตี้จะทำเงินให้กับพวกเราได้อย่างแน่นอน นะครับเพราะสถิติในบ้านของแมนซิตี้ค่อนข้างแข็งแกร่งเลยทีเดียว นะครับถ้าเราไม่นับสถิติ อ่า สามเกมล่าสุดนะครับนะถ้าเราย้อนไปดูสถิติ ตั้งแต่แชมเปี้ยนลีกนะครับผมฤดูกาลที่แล้วแมนซิตี้เล่นในบ้านเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีครับนะฮะก็ชนะติดต่อกันมา เนี่ยนะครับยังไม่แพ้เลยนะครับนะก็มองว่าแมนซิตี้วันนี้น่าสนใจนะครับน่าสนใจส่วนทางด้านของนิวคาสเซิล นะครับถึงแม้ว่าช่วงพรีซีซั่นเนี่ยจะทำได้ดีก็ตามนะครับเกมล่าสุดเนี่ยก็ถล่มทางด้านของแอสตันวิลล่ามาด้วยสกอร์ห้าต่อหนึ่งนะครับแต่เราเองก็จะประมาทนิวคาสเซิลไม่ได้ นะครับเพราะว่านิวคาสเซิลเนี่ยก็เสริมทัพมาเนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่งมาอยู่เหมือนกัน นะครับ นะส่วนเกมนอกบ้านของนิวคาสเซิลก็ยังคงถือว่าทำได้ดีครับนะฮะชนะแล้วคู่นี้ค่อนข้างสูสีเลย นะครับ นะส่วน rate ที่เขาเปิดมาให้วันนี้เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่า อาจจะทำให้เรา หลายคนเนี่ยลังเลนะครับที่จะไม่กล้าไปแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับซึ่งตอนแรกเขาเปิดมาที่ หนึ่งจุดสองห้า นะครับแล้วก็ปัจจุบันตอนนี้ขยับลงมาอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับแล้วก็เลือกจ่ายหน้าบอลให้ทางด้านแมนซิตี้เนี่ยที่น้ำ ศูนย์จุดเก้า นะครับส่วนสกอร์สูงคู่นี้นะครับสูงต่ำคู่นี้เปิดมาที่ สองจุดเจ็ด นะครับยังไม่ขยับไปไหน นะครับซึ่งก็มีโอกาสมีแนวโน้มที่คู่นี้อาจจะมีประตูเกิดขึ้นถึงสามประตูเนี่ยก็ยังมีความเป็นไปได้อยู่ นะครับ ส่วนพูต่างประเทศนะครับให้คู่นี้เสมอ นะครับอยู่ที่ สี่จุดศูนย์ นะครับซึ่งมันก็ยังเป็นหน้าบอลที่ยังคงเป็นทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ นะครับอยู่นะครับแต่ก็มีแนวโน้มที่จะขยับปรับลงนะครับตามหน้าบอลที่เขาให้ทางด้านของแมนซิตี้ต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับแต่มันก็ยังถึง rate อยู่นะครับที่วันนี้มองว่าหน้าบอลแมนซิตี้เนี่ยก็มีความเป็นไปได้ที่อาจจะมีอย่างน้อยหนึ่งประตู นะครับก็ คู่นี้ถ้าให้เลือกเลือกแนะนำเลือกเชียร์นะครับจอยังคงชอบทางด้านเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับแต่เชื่อว่าน่าจะเบียด เอาชนะกันได้ใน เก้าสิบ นาทีนะครับอย่างน้อยหนึ่งประตูครับขอไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ ศูนย์จุดเจ็ด แล้วกันฮะ นะครับ นะสำหรับคู่นี้ใครอยากจะสวนนิวคาสเซิลก็ไม่ว่ากัน นะครับส่วนในเรื่องของความพร้อมนะครับวันนี้ต้องบอกว่าแมนซิตี้เองก็อาจจะยังคงใช้ชุดเดิมนะครับจากเกมที่ไปเยือนเบอร์ลี่ นะครับนะส่วนตัวเจ็บก็ยังคงเป็นหน้าเดิมๆครับเควินเดบรอยเนี่ยก็มีปัญหาการบาดเจ็บอยู่แล้วนะครับก็อาจจะพักไปหลายหลายเดือนเลยนะ หกถึงเจ็ด เดือนนะครับนะแล้วก็รวมไปถึงทางด้านของเบร์นาโตซิลวา นะครับก็อาจจะยังคงใช้ชุดเดิมครับหน้าเป้าก็ยังคงเป็นฮาแลนด์นะครับส่วนตรงกลางก็ยังคงเป็นทางด้านของกิริตอันวาเลสและก็โฟเดนนะครับไม่น่าจะมีการปรับอะไรนะส่วนทางด้านของนิวคาสเซิลก็อาจจะยังคงใช้ชุดเดิมจากเกมที่แล้วที่ถล่มวิลล่ามา ห้าหนึ่ง นะครับซึ่งสามประสานแดนหน้านี่ถือว่าค่อนข้างเข้าขากันได้ดีเลยทีเดียวนะครับอัลเมรอนนะครับผมอีซักแล้วก็กอร์ดอนนะครับถือว่าเป็นดาวรุ่งที่ค่อนข้างน่าจับตามอง นะครับคู่นี้ก็สูสีครับนะฮะฉะนั้นแล้วคู่นี้จอนว่ามีโอกาสที่คู่นี้อาจจะจบต่ำนะครับนะถ้าดูจากกลุ่มกำลังของทั้งสองทีมแบบนี้แล้วนะครับนิวคาสเซิลเองก็อาจจะเปิดเกม ลุกอยู่เหมือนกันนะครับฉะนั้นแล้วคู่นี้ขอสกอร์ต่ำไปแล้วกันฮะเก้าสิบนาที นะครับและอย่างเล่นในบ้านของแมนซิตี้ซิตี้ด้วยนะครับแล้วเกมรับของแมนซิตี้ก็ค่อนข้างแข็งแกร่ง นะครับ นะ ก็ได้ อ่านาธานอาเก้กับอาคันจี้ยืนคู่กันเนี่ยแล้วก็รวมไปถึงได้ทางด้านของกวาดิโอมาอีกนะครับสำหรับแนวรับของซิตี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างน่ากลัวเลยทีเดียว นะครับฉะนั้นแล้วคู่นี้ขอไปต่ำแล้วกันนะสำหรับเก้าสิบนาที โอเคนะครับก็จะไปเร็วๆเลยกันนะครับนะส่วนคู่สุดท้ายคู่ที่สามนะครับก่อนที่เราจะไปดูตัวเน้นห้าดาววันนี้นะครับเราไปดูกันที่ การโชว์เซเรียอากันบ้างครับวันนี้เปิดสนามนัดแรกนะครับไปดูกันที่คู่สุดท้ายเลยนะเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าครับเจนัวครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฟิออเรนติน่านะครับซึ่งเจนัวเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นทีม น้องใหม่นะครับแต่ก็หน้าเก่านั่นแหละนะครับเพราะว่าก็เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมานะครับผมหลังจากที่ตกชั้นไปฤดูกาลที่แล้ว นะครับก็กลับขึ้นมาได้นะครับในฤดูกาลนี้นะครับถือว่าผลงานของเจนัวเนี่ยช่วง pre-season เนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับก็มีแพ้ให้กับเวนิสเนี่ยเกมเดียวนะครับนอกนั้นพวกเขาก็ยังไม่แพ้เลยนะครับแล้วก็เกมล่าสุดเนี่ยเจนัวก็เอาชนะทางด้านของโมเดนามาได้ด้วยนะครับในศึกอ่าอิตาลีคัพอ่าอิตาลีคัพนะครับด้วยสกอร์สี่ประตูต่อสามนะครับแล้ววันนี้ได้เล่นเกมในบ้านนัดแรกก็ถือว่าน่าจะมีความมั่นใจในระดับหนึ่งนะครับเมื่อเทียบกับทางด้านของผู้มาเยือนฟิออเรนติน่า นะครับ นะที่ฟิออเรนติน่าเนี่ยนะครับผมต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะ เอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับเพราะว่าฟิออเรนติน่าเนี่ยก็เสียตัวหลักๆเนี่ยไปเยอะพอสมควรนะครับล่าสุดก็เสียกองหน้าไปแต่ก็ได้มาใหม่ก็ไม่รู้ว่าจะเล่นได้ดีสักแค่ไหนนะครับที่ย้ายมาจากสเปเซีย นะครับที่ อ่าเอนโซล่านะครับก็วันนี้ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงนะครับนะก็ต้องไปลุ้นกันนะครับว่าทางด้านของฟิออเรนติน่าเนี่ยจะทำได้ดีสักแค่ไหนนะครับส่วนตัวผู้เล่นบาดเจ็บนะครับก็ยังคงเป็นหน้าเดิมครับแต่ว่าก็ยังคงไม่สามารถใช้งานทางด้านของอ่าคริสเตียนฮัวเม่ได้นะครับผมที่มีปัญหาอ่าติดโทษแบนนะครับผมจากฤดูกาลที่แล้วนะครับก็วันนี้ไม่สามารถลงเล่นได้ก็มาดูกันนะครับว่าวันนี้ฟิออเรนติน่าเนี่ยจะสามารถทำได้ดีสักแค่ไหนแต่ส่วนตัวจอมองแล้วคู่นี้ นะครับกับ rate ที่เขาเปิดมาให้คู่นี้นะครับนะฟิออเรนติน่าเนี่ยต่อบอนะครับนะจอดูแล้วราคาแบบนี้ไม่ค่อยน่าลงทุนเลยสำหรับทางด้านของฟิออเรนติน่า นะครับซึ่งตลาดนักลงทุนเนี่ยเขาเปิดให้ทางด้านของฟิออเนี่ยต่อปอก็จริงครับแต่เลือกจ่ายให้ทางด้านของฟิออเนี่ยน้ำล้นเลยทีเดียว นะครับ นะแล้วก็ มีการปรับลงเนี่ยนะครับเล็กน้อยนะครับผมสำหรับตอนนี้นะครับสำหรับหน้าบอลนะครับส่วนสกอร์สูงต่ำคู่นี้เปิดมาที่ สองจุดห้า ครับแล้วก็มีการไหลลงเนี่ยไปที่ สองจุดสองห้า นะครับก็มีโอกาสมีแนวโน้มที่คู่นี้อาจจะมีประตูรวมกันเนี่ยไม่ถึงสามประตูก็มีความเป็นไปได้สูง นะครับแล้วก็เลือกจ่ายให้ทางด้านของฝั่งสูงเนี่ย นะครับน้ำอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดแปดเจ็ด นะครับ ศูนย์จุดแปดแปด นะครับประมาณนี้ นะครับก็มีโอกาสมีความน่าจะเป็นนะที่คู่นี้อาจจะมีประตูรวมกันเนี่ยไม่เกินสามประตูนะครับผมอย่างแน่นอน นะครับส่วนพูเสมอคู่นี้นะครับอยู่ที่ประมาณ สามจุดสอง นะครับซึ่งมันก็เป็นพูที่แน่นอนแหละนะครับคู่นี้ มีความเป็นไปได้ที่จะจบเสมอสูงนะครับซึ่งมองว่าคู่นี้น่าสนใจที่เราน่าจะไปมองบอลรองอย่างเจนัวนะครับซึ่งเราย้อนไปดูสถิติการเจอกันนะครับก็บ่งบอกชัดเจนว่าคู่นี้เนี่ยเวลาเจอกันมาเนี่ยค่อนข้างหนักไปทางเสมอนะครับมีเกมล่าสุดเกมเดียวครับที่ฟิออเรนติน่าเล่นในบ้านถล่มเจนัวไป หกศูนย์ นะครับผมก็ปี สองพันยี่สิบสอง นู่นแหละ นะครับแล้วก็วันนี้มาเจอกันในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับแล้วก็เจนัวที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาเนี่ยก็ค่อนข้างมีความมั่นใจมาในระดับหนึ่งนะครับฉะนั้นแล้วคู่นี้จอนขอเลือกมองบอลรองอย่างเจนัวแล้วกันครับที่ ศูนย์จุดสองห้า นะครับส่วนสกอร์สูงคู่นี้จอนขอมองต่ำแล้วกันฮะ คู่นี้มองแล้วไม่น่าจะถึงสามประตู นะครับ นะก็ประมาณนี้สำหรับคู่ที่สามนะครับส่วนคู่ที่สี่ครับเป็นตัวเน้นห้าดาวของค่ำคืนนี้เลยนะครับเราไปดูกันที่ อ่าฟุตบอลบราซิลซีรีเอครับเวลาตีสองคู่แรกนะครับซัปโปโรครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโปตาโฟโกจ่าฝูงฤดูกาลนี้ตอนนี้นะครับถือว่าโปตาโฟโกเป็นทีมหนึ่งที่ค่อนข้างร้อนแรงเลยทีเดียว นะครับซึ่งสถิติการเจอกันคู่นี้ถือว่าค่อนข้างสูสีครับนะมีความเป็นไปได้ที่คู่นี้อาจจะมี ผลแพ้ชนะเนี่ยใกล้เคียงกันนะครับนะซึ่งจากการเจอกันสิบครั้งคู่นี้เนี่ยทางด้านของซัปโปโรเนี่ยเอาชนะทางด้านของโปตาโฟโกไปได้ถึงสี่ครั้งแล้วก็มีเสมอสองครั้งนะฮะแล้วก็แพ้ให้กับโปตาโฟโกสองครั้งซึ่งคู่นี้เจอกันล่าสุดในบ้านของโปตาโฟโกนะฮะเป็นทางด้านของโปตาโฟโกครับที่เบียดเอาชนะทางด้านของซัปโปโรไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่ง นะครับ นะส่วนเกม ก่อนหน้านั้นครับนะย้อนไปอีกนะครับโปตาโฟโกก็เอาชนะไปอีกหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับซึ่งเราเห็นได้ชัดเลยว่าสี่เกมหลังสุดโปตาโฟโกเนี่ยค่อนข้างที่จะ อ่าเอาชนะทางด้านของซัปโปโรไปได้ เสมอเลยนะครับแล้วก็ค่อนข้างกินเดิมพันด้วยสำหรับทางด้านของโปตาโฟโกนะครับฉะนั้นคู่นี้ถ้าจอนให้เลือกมองนะครับผมจอนก็ยังคงชอบ หน้าบอลอย่างโปตาโฟโกนะครับส่วนสถิติ ที่ผ่านมาของซัปโปโรเนี่ยถือว่าค่อนข้างทำได้ดีครับนะยังคงรักษามาตรฐานได้ดีนะครับผมโดยเฉพาะเกมในบ้านของพวกเขาแต่ ก็ยังคงเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับสำหรับซัปโปโรนะครับซึ่งเกมล่าสุดเนี่ยพวกเขาก็ต้องบอกว่าทำ ทำศึกกับทางด้านของโครินเทียสเนี่ยนะครับผมในศึกบราซิลคัพเนี่ยก็อาจจะมีความเสียเปรียบนะครับในเรื่องของความพร้อมนะครับที่มีเวลาพักเพียงแค่ อ่าสองวันเท่านั้นเองเมื่อเทียบกับโปตาโฟโกนะครับที่ก็มีเวลาพักมากกว่านะครับซึ่งเกมล่าสุดพวกเขาก็เอาชนะทางด้านของอินเตอร์นาซิอองนามาด้วยสกอร์สามต่อหนึ่ง นะครับนะส่วนฟอร์มเนี่ยเราก็คงไม่ต้องพูดถึงนะครับเพราะว่าโปตาโฟโกเนี่ยเองก็ยังไม่เคยแพ้เลย นะครับนะก็ สี่ห้า เกมที่ผ่านมาเนี่ยก็อาจจะมีสะดุดเสมอบ้างนะครับแต่ภาพรวมผลงานในลีกโปตาโฟโกก็ยังขึ้นชื่อว่าจ่าฝูงนะครับแล้วก็เป็นทีมที่ค่อนข้างทำเงินเนี่ยอันดับที่หนึ่งของลีก บราซิลซีเรียณชั่วโมงนี้เลย นะครับนะฉะนั้นแล้วคู่นี้จอห์นขอมองหน้าบอลอย่างโปตาโฟโกแล้วกันครับที่ ศูนย์จุด ห้า ครับเชื่อว่าวันนี้โปตาโฟโกน่าจะ ใช้ความแข็งแกร่งนะฮะแล้วก็บุกมาเก็บสามแต้มในบ้านของซัปโปโรได้อย่างแน่นอน นะครับส่วน rate คู่นี้นะครับก็ไปดูกันหน่อยแล้วกันนะครับก็มีการปรับลงด้วยนะสำหรับ rate คู่นี้เปิดมาให้ทางด้านของโปตาโฟโกต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดห้า นะครับแล้วก็มีการปรับลงเนี่ยเหลือเสมออ่าเหลือ ศูนย์จุดสองห้า นะครับแล้วก็เลือกจ่ายให้ทางด้านของโปตาโฟโกเนี่ยโอ้โหน้ำล้นเลยนะเหมือนกระแสเขาจะเอ็นเอียงไปทางด้านของซัปโปโร นะครับ นะก็มีความเป็นไปได้แหละนะครับเพราะว่าวันนี้โปตาโฟโกมันมาเยือน นะครับนะส่วนสกอร์สูงต่ำคู่นี้เปิดมาที่สองช่วงตัวนะแล้วก็มีการปรับขึ้นเป็น สองจุดสองห้า นะครับแล้วก็มองว่าคู่นี้เนี่ยโปตาโฟโกน่าจะมีอย่างน้อยหนึ่งประตูแน่นอนนะครับส่วนหน้าบอลเสมอคู่นี้ครับเปิดมาที่ สามจุดสี่ นะครับซึ่งก็มีแนวโน้มนะครับมีความน่าจะเป็นที่คู่นี้ แย่สุดคือเสมอนั่นแหละ นะครับแต่จอก็ยังคงชอบหน้าบอลของโปตาโฟโกครับคู่นี้ฮะนะขอเลือกเชียร์โปตาโฟโกแล้วกันนะครับใครจะไป ศูนย์จุดสองห้า ก็ได้นะครับแต่ว่าน้ำมันอาจจะแห้งไปหน่อยนะครับนะก็ลองไปเลือกตัดสินใจเอานะครับนะแต่จอนก็ขอแนะนำไปที่โปตาโฟโกแล้วกัน นะครับส่วนสกอร์สูงต่ำคู่นี้จอนอาจจะยังคงมองสกอร์ต่ำคู่นี้นะเพราะว่าดูแล้วคู่นี้มันอาจจะอึดอัดแหละ นะครับสำหรับสกอร์สูงต่ำคู่นี้นะครับขอไปต่ำแล้วกันนะครับซึ่งมองว่าคู่นี้มีโอกาสที่อาจจะมีประตูรวมกันเนี่ยไม่ถึงสามประตูก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับแนวทางวันนี้สี่คู่นะครับก็ใคร คิดเห็นยังไงนะครับก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันได้แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับอันนี้เป็นแค่แนวทางเฉยๆนะครับผมที่จอห์นเอามาวิเคราะห์นะครับซึ่งเพื่อนๆเนี่ยนะครับผมก็ถ้าชอบนะครับก็ลองเอาไปตัดสินใจนะครับพิจารณาดูส่วนใครที่อยากจะเข้ามาตามตัวเน้นนะครับหรือว่าชุดโครงการ สามสี่ คืนนี้ของจอห์นนะครับเดี๋ยวจอห์นจะไปเลือกไว้ให้ในกลุ่มนะครับสามารถเข้ามาติดตามได้นะครับซึ่งแน่นอนว่าสี่คู่ที่จอห์นวิเคราะห์ตรงนี้ไปเนี่ยนะครับนะมันก็เป็นแนวทางก่อน นะครับนะที่ฟุตบอลมันจะเตะ นะครับซึ่งก็ไม่การันตีว่ามันจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าจอห์นเองก็อาจจะไปคัดอีกทีนึงนะครับจากสี่ตัวตรงนี้นะครับนะ นะครับก็ใครที่สนใจเนี่ยอยากจะเข้ามาตามหรือว่าอยากจะเข้ามา เล่นด้วยกันบอลสดนะครับนะก็สามารถแอดไลน์และเพิ่มเพื่อนจอนทักเข้ามาได้เลยนะครับก็ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย นะครับวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ